Map จำลองการงัดข้อนะครับ คนเล่น 54,000ฮะ คนเล่นเยอะมาก นี่คือผู้ท้าชิงใช่ไหมเนี่ย มีคนออกกำลังกายฮะ มีมาเฟีย แล้วก็มีแชมเปี้ยนนะครับ ไหนบูลลี่มาเจอกันหน่อย นายตัวเล็กมากเลยนะ ไม่ต้องมายิ้ม ไม่ต้องมายิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเริ่มหมดแรง มโนโนเกะ มโนเกะสู้เขา สู้เขา สู้เขา กดไม่ลงแขนเริ่มสั่น แขนเริ่มสั่น แขนเริ่มสั่นทั้งคู่ ผมเริ่มสู้ไหว ผมเริ่มสู้ไหว อีกนิดนึง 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 เย้ เป็นยังไง First win first try <laughs> easy มากเนี่ยคุณครู คุณครูไม่ไปสอนเหรอครับ คุณครูตัวใหญ่มากเลย แต่หน้าเราเหมือนกัน ตัวเริ่มสั่นอีกแล้ว แค่โอ้โห ไม่ขยับเลยครับ <laughs> อ่ะ ทางด้านนี้มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย เพิ่มความแข็งแกร่ง อันนี้คือที่บีบมือ กดอะไรไม่ได้เลยฮะ วันนี้Roblox แปลกๆนะฮะ นี่คือผมต้อง re เซิร์ฟใหม่นะครับ เข้าห้องใหม่ อันแรกคือที่บีบมือ 1 กิโล เพิ่มกำลังมือ อ่ะฮะ อันนี้สัตว์เลี้ยงใช้ win ในการซื้อ อ๋อ ชนะแล้วได้ win ชนะได้ win เอา win มาซื้อสัตว์เลี้ยง มีที่ฝึกเยอะเลย ที่บีบมือแล้วก็อันนี้ ที่ยกน้ำหนัก 1 กิโลเหมือนกัน อันนี้คือพลังรวมใช่ไหม ข้างบนคือแยก กำลังแขนกำลังมือกำลังขา เดี๋ยวนะกำลังขาเพื่ออะไร งัดข้อใช้มือ จะไปฝึกขาทำไม ส่วนตรงนี้ PVP ความเร็วก็จำเป็นในการฝึก เรานั้นต้องวิ่งให้เร็วขึ้น เพื่อที่กำลังแขนจะได้มากขึ้น spin มาได้1 win <laughs> เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นิดเดียว มาดูร้านค้าหน่อย โอ้โห เพชรซิม 10 ใบ 2,177 Robux Magma Egg ข้างล่างคือ Golden Egg โอ้แล้วก็ game pass นะฮะ ใส่สัตว์เลี้ยง 15 ตัว มันเพชรซิมชัดๆเลยเนี่ย ซื้อ win ได้ มันมีตัวเล็ก 2 ตัว ตัวใหญ่ 2 ตัว สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็มี OP นะครับ 0.5% Boost เพิ่มโชคหน่อย เพิ่มโชค Boost Luck อันนี้ 79 Robux อ่าฮะ Pay to win โอ้ Mythic มาตัวหนึ่ง Legendary แล้วก็ Rare Mythic Mythic นี่คือหายากสุดไหม ใช่ไหม Epic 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 แล้วก็ Rare โอ้ ไหนดูสิ OP ไม่ได้ครับ ได้ตัวนี้ 4.98%คือตัวนี้ เจ้าเฟรมมิ่งนะฮะ ใส่ได้กี่ตัว ใส่ได้ 3 ตัว อันนี้คือ 350 Robux ใส่ได้อีก 7 ตัวครับ อ่ะ เป็น 10 ตัวพอดีที่ซื้อมา <laughs> ไหน ลองดูสิ ลองออกกำลังกายดูสิ 1 กิโล แล้วก็ยก โอ้โห 3,000 4,000 แป๊บเดียว ข้ามมาถึง 20,000 อือฮึ biceps นะฮะ 14,000มา 25,000 ระดับ master โอ้ 44,000 50,000 70,000 อันนี้ล่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมใช้ได้แล้ว หนักสุดเป็นไงนี่ ยกทีหนึ่งโอ้โห cooldown นานมาก cooldown นานมากแต่ว่าได้เยอะฮะ ตอนนี้280,000นะครับ อ่ะมาวิ่งมาวิ่งหน่อยมาวิ่งหน่อย วิ่งอันนี้ ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ อันไหนอันไหน อันแรกก่อนอ่ะวิ่งไป 90,000 100,000 200,000 6 400,000 500,000 600,000 700,000 ล้านหนึ่งครับ จาก noob ยังเป็น noob อยู่แต่ว่าล้านหนึ่งไหนนายมา มาเจอกันหน่อย 3 2 1คลิกไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อยๆล้มเป็นไง <laughs> easy คุณครูล่ะ คุณครูมาครับ อ่าฮะคุณครูแขนเบามากเลยครับ มา นักยิม นักเพาะกาย เล่นกล้ามเหรอครับ ไหนมาเจอกันหน่อยครับ โอ้ ยังไม่ทันออกแรงเลยครับ ไหนมาเฟีย นี่ออกแรงหรือยังครับเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ โอ้แชมเปี้ยน ตัวใหญ่มากเลยครับ อือฮึ อ้าวชนะแล้วเหรอ อันนี้คืออะไร ออกจากโรงเรียนใช้ 15,000 win เราได้มา 3,000 อ้าว ไม่ยากไม่ยาก จะได้ win เยอะขึ้นใช่ไหม ถ้า rebirth สัตว์เลี้ยงจะหายไหมเนี่ยอ่ะ rebirth ดู สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงยังอยู่ โอ้ยังยกได้สบายเลยครับ rebirth ไป 14,000สุดท้าย 15,000ลาก่อนนะครับคุณแชมเปี้ยน ไปแล้วครับ ออกจากโรงเรียนแล้ว รับรางวัลแป๊บหนึ่ง น้ำยา น้ำยาอะไรเนี่ย เอา กดรับไม่ได้ เย้ ออกจากโรงเรียนแล้ว มาที่ใหม่ ที่ตรงนี้คือ Scrap Trader เป็น trader เนี่ยนะ มี Cyber Cop คุณตำรวจ Cyber Assassin Ripper Doc หุ่นยนต์ AI อ่ะ มี 5 ผู้ท้าทายคนใหม่ สู้ได้ไหมอันนี้ Scrap Trader โอ้โห เฮ้ย พลังเราเยอะกว่านะ อ๋อ ผมไม่ได้คลิกลืม <laughs> นึกว่า auto อ่ะ คลิกหน่อย คลิกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตึงตึง แขนตึง แขนค่อนข้างตึง หน้าตาจริงจังมาก เขาไม่ยอมปล่อยมืออ่ะ ไม่ปล่อยอย่างนั้นผม พักไปแล้วกันนะครับ 3,000 กว่า win โอ้ตรงนี้ใช้ 2 ล้าน win ฮะ อันนี้น่าจะเก่งกว่าแพ็คที่เราซื้อ auto train ทุกอย่าง auto หมด นี่ฝึกกำลังแขน เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ อันนี้โซนสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย โซนสุดท้ายมีแค่2โซนฮะ เอกลักษณ์พาส <laughs> มีลำดับอย่างนี้ด้วย biceps ตอนนี้ 6 ล้าน strength 14 ล้าน cardio นะฮะ 20 ล้าน 20 ล้านหมดแล้ว ไปลองดูหน่อย เจอกันหน่อยมา ตรงไหนดี คนที่ 2 นี่ Cyber Cop คุณตำรวจไซเบอร์ เฮ้ย เฮ้ย สู้ไม่ไหวเหรอ อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ย พลังเขา44 ล้านเองทำไมผมสู้ไม่ได้ อย่างนั้นต้องเจอพลังของ auto click พลัง auto click มา เป็นไง นี่ นี่ ตึงเหมือนกัน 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 เรียบร้อย 15,000 win ฮะ อันนี้ล่ะ Cyber Assassin สู้ได้ไหมสู้ได้ไหมโอ้ย400 กว่า 400 กว่า แต่ผมก็พยายามสู้ พยายามผลักไป เอ๊ะ แขนอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ แขนเป็นหุ่นโอ้โห แพ้ครับ อะไรนี่นี่ก็ 1v1 อยู่นั่นแหละ ใช้ 25,000 rebirth ไป ต้องมายกน้ำหนักใหม่อีก อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคือเราต้องเก็บ win เยอะๆก่อนฮะ แล้วค่อย rebirth ทีเดียว เราใส่สัตว์เลี้ยง 15 ตัวดีกว่า อีก 400 Robux ปลดล็อกโชคอันหนึ่ง Mythic Legendary Mythic Legendary 2ตัวแล้วฮะ Mythic 3ตัว โอ้ ไม่ได้อันนี้เลยอ่ะ ตัวใหญ่ตัว OP เนี่ย ใส่ตัวที่ดีสุด <laughs> เอาสิ เอาสิ ทำไมสัตว์เลี้ยงนายเยอะจัง พลังของ Robux rebirth ครั้งต่อไปใช้ 50,000 win นะฮะ มีอยู่ 20,000 เราเก็บ strength เยอะๆดีกว่า แล้วก็ฟาร์ม win เยอะๆ เพราะว่า win ไม่หายนะครับ ถ้าเกิด rebirth win ยังอยู่ สัตว์เลี้ยงสูงสุดตรงนี้ใช้ 2 ล้าน 2 ล้านผมว่าน่าจะเก่งกว่าในแพ็คนะ อือฮึ อือฮึ ยังไง ยังไงคุณหุ่นยนต์เรียบร้อย 75,000 75,000ต้องการ 2 ล้าน win นะฮะ ไปซื้อสัตว์เลี้ยงลองดูหน่อยว่าสัตว์เลี้ยงเก่งกว่าหรือเปล่า อ่ะ 2 ล้าน เรียบร้อย มาดูกันฮะ สัตว์เลี้ยงตรงนี้ตู้ 2 ล้าน 2 ล้านเปิดได้ตัวเดียว ตัวไหนออกมา 1% 1%เฮ้ย Vanguard Vanguard 31%ครับ พลังเท่าไหร่ 74 เอง 74 เท่าตัวนี้ นี่ Fire Beater AI หุ่น AI โอ้โห พลัง 44 billion ครับ สู้ไม่ไหว อันนี้ล่ะ ด็อกเตอร์ 3.2 billion นี่ก็ไม่ไหวครับ ตึงเหมือนกัน โอเค เราเข้าไปฟาร์มนะฮะ ค่อยมาสู้กับเจ้าหุ่นยนต์ AI ยากมาก 44 billion อีกนานเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ